จากไปของพี่เมฆเมื่อไหร่ครับ
เมื่อเช้านี้ครับ คือ ลูกสาว ไลน์มาบอกตอนเช้าว่า เมฆเสียแล้วนะฮะ ก็ แน่นอนว่ารู้สึกเสียใจมากๆที่น้องรักคนหนึ่งได้จากพวกเราไปอย่าง ในเวลาอันเร็วรวดเร็วไปหน่อยนะครับ แล้วก็เราก็ได้รู้จักกันมานานตั้งแต่ตอนที่เรา ทำ casting เรื่องนางนาคด้วยกันนะฮะกับน้องทรายเจริญปุระนะฮะแล้ว ก็เราก็เป็นคนที่ยืนยัน แก่บริษัทไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ตอนนั้นว่าเรายืนยันว่าเราขอใช้วินัยไกรบุตรกับทรายเจริญปุระสองคนคือถ้าเผื่อไม่ใช่สองคนนี้เราก็จะไม่ทำหนังเรื่องนี้เพราะว่าเราเชื่อในตัวเมฆในตัวคุณวินัยไกรบุตรในชื่อตอนนั้นนะฮะแล้วก็รู้สึกว่า เมฆเขาเป็นคน มีความซื่ออยู่ในดวงตาของเขามีความยุติธรรมเขาสามารถทำให้พี่เชื่อได้ว่าเขาเป็น ไอ้มากได้จริงๆ ครับ
การทำงานตอนนั้นเป็นไงบ้างคะพี่อุ๋ยคะกับการที่เราชูตพี่เมฆมาเป็นพระเอกตอนนั้นนะคะ
คือเมฆเป็นคนที่ทุ่มเทการทำงานมากแล้ว ก็ใส่ใจกับการทำงานใส่ใจกับบทใส่ใจกับทุกอย่างเขาจะถามเราตลอดเวลาว่าเขาควรจะทำอย่างไรตรงนี้เขาคิดอย่างไรอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็เป็นคนมีวินัยเหมือนสมชื่อเขาเลยเขามีวินัยมากในการทำงานไม่เคยมาเลทมาตรงเวลาตลอดเวลาแล้วก็มักจะกลับคนหลังๆเพื่อที่จะมาคอยถามว่าวันนี้มันโอเคไหมพรุ่งนี้เราจะทำอะไรกันอะไรเงี้ยนะครับแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือผมรู้สึกว่าพอเราบอกว่าเมฆไปเล่นไปทำกล้ามมาอีกหน่อยนะไป คือเมฆเป็นคนที่ให้ความร่วมมือดีมากทุกอย่างแล้วก็ ฉากหลายๆฉากที่ <laughs> เราก็ไม่ได้นึกว่าเขาจะกล้าเล่นเราเองยัง ไม่กล้าคือผมเป็นคนกลัวหนูแล้วก็บอกเมฆว่าเมฆต้องมีหนูฉากหนูปล่อยหนูออกไปหาเมฆนะมันอาจจะกัดมันอาจจะไม่บอกว่ามาเลย ฮะเขาพร้อมที่จะทำทุกอย่าง ก็น่ารักมากๆนะแม้กระทั่งฉากที่เขาต้องวิ่งไปใน ดงหญ้ากกซึ่งมันบาดตัว มหาศาลมากเขาก็ยอมทำทุกอย่างนะวิ่งกี่รอบกี่รอบก็ได้บอกมาให้บอกมา คือนี่เป็นความตั้งใจแล้วก็ความ มันส่งให้ผลให้เกิดความสำเร็จในตัวของคุณเมฆวินัยไกรบุตรเองที่ด้วยความตั้งใจของเขาด้วยสิ่งที่เขาใส่ใจในการทำงานมันทำให้ หนังประสบความสำเร็จแล้วก็ทำให้ตัวเขาเองก็มีชื่อเสียงนะเป็นพระเอก100 ล้านคนแรกของประเทศไทยครับ
25 ปีกับน้องรักคนนี้
<laughs> ก็ติดตามข่าวเมฆมาตลอดฮะอยากเรียนให้ทราบตรงนี้นิดหนึ่งไว้ก่อนว่าตอนผมทำปืนใหญ่จอมสลัดผมก็เชิญคุณเมฆมาเล่นเป็นอีกาดำในหนังเรื่องจอมปืนใหญ่เขาก็ยินดีมากๆต้องแต่งตัวนานขนาดไหนเขียนลายเขียน รอยสักอะไรเต็มไปหมดมันเป็นความการทำงานที่ค่อนข้างยากนะเมฆถ่ายกับผมมาเราถ่ายหนังเรื่องนี้กันปีหนึ่ง เกือบปีหนึ่งนะฮะหนังมันใหญ่มากแล้วเมฆก็มาทุกคิวทุกครั้งมาอยู่ในหนังเรื่องนี้ตลอดเกือบจะตลอดเวลา แล้วพอเราถ่ายหนังเสร็จเราปิดกล้องเราก็มีงานเลี้ยงปิดกล้องกันแล้วเมฆก็เดินมาหาผมบอกว่า พี่ผมไม่เอาสตังค์พี่นะเรื่องเนี้ย
อืม
ผมขอขอบคุณที่พี่ให้ผมเป็นผมในวันนี้ เมฆไม่เอาสตังค์เลยแม้แต่คิวเดียวนะฮะ ก็ เป็นความประทับใจมากเพราะว่าหนังเรื่องนี้มันเป็นหนังที่ใหญ่มากแล้วก็ต้องการความทุ่มเทมากเมฆไปหัดดำน้ำไปเรียนดำน้ำไปทำทุกอย่างที่มันต้องอยู่ใต้น้ำซึ่งมันเป็นเรื่องที่ยากมากเขาสำลักน้ำบ่อยครั้งมากอยู่หลายๆหนนะฮะด้วยความที่เราจะเอาให้ได้มันก็ต้องทรมานนักแสดง ไปตามเรื่องแต่ว่าก็ต้องขอขอบคุณจริงๆเพราะว่าวันนั้น สตังค์ของเมฆก็เป็นส่วนหนึ่งที่ทำให้หนังเรื่องนั้นสำเร็จ ครับ
หลังจากปืนใหญ่ก็คือมีโอกาสได้ร่วมงานกันต่ออีกไหมคะพี่อุ๋ยคะ
ไม่มีครับยังไม่ได้มีโอกาสก็คุยเจอกันคุยกันอยู่ตลอดแล้วผมเองก็เริ่มได้ยินว่า คุณเมฆเขา ป่วยเริ่มไม่สบายก็ติดตามถามไถ่กันอยู่ตลอดว่าเขาเป็นยังไงบ้างนะฮะแล้วก็เป็นโรคที่มันนึกไม่ออกว่า มันจะหายหรือเปล่าหรือมันจะอะไรหรือเปล่านะก็อยู่ด้วยความหวังนะฮะก็ให้กำลังใจกันอยู่ เรื่อยๆนะครับ
แต่ว่าช่วงระยะเวลาที่ผ่านมาก็คือมีการติดต่อสอบถามกันตลอด
ครับก็พยายามติดต่ออยู่แล้วหลังๆคุณแม่ก็เปลี่ยนเบอร์โทรศัพท์เปลี่ยนไลน์อะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องเช็คไปทาง น้องหนุ่ม ถามน้องหนุ่มว่าเป็นยังไงติดต่อได้อย่างไรบ้างอะไรบ้างอย่างเงี้ยนะ เราเจอกันครั้ง ล่าสุดตอนน่าจะเป็นตอน20ปีหนังหน้า
อืม
ที่ฉายหนังนะฮะตอนนั้นคุณเมฆรู้สึกว่าจะเหมือนกับดีขึ้นนะฮะมีอาการดีขึ้นมานิดนึงเขาก็มาร่วมงานแล้วเราก็ได้คุยกันพูดคุยกันถึงความหลังที่เราได้เคยทำงานกันมาเขา ก็ยิ้มแย้มแล้วก็รู้สึกว่าวันนั้นเราก็ดีใจมากที่เขาดูเรากับว่าจะดีขึ้นนะฮะแต่หลังๆก็ได้ทราบข่าวทางว่าก็ทรุดลงไปอีก
แต่ว่าพี่อุ๋ยเห็นความเป็นนักสู้ของเมฆมาตลอด
ฮะคือเราได้คุยกันเราก็ได้พูดคุยกันเรื่องของเมฆทำอะไรอยู่ทำปุ๋ยทำดินทำอะไรเงี้ยเราก็เห็นเขาสู้ชีวิตมาตลอดฮะคือก็พยายามจะ เรียกว่าอะไรพยายามจะทำมาหากินตลอดด้วยพยายามจะมีอาชีพนั้นทำไอ้นู่นไอ้นี่ซึ่งเราก็ชื่นชมนะคนที่ทำงานตลอดเวลาเพื่อดูแลครอบครัวดูแลอะไรทุกอย่างเนี่ยมันก็ ประทับใจนะใช้คำว่าเราก็จะเห็นน้อง แล้วช่วงแรกๆปุ๋ยเขาก็ขายดีดินเขาก็ขายดีมากเราก็ยินดีด้วยตลอด เมฆ
ภูมิใจกับน้องรักคนนี้ยังไง
<laughs> ก็ภูมิใจที่เราได้ เป็นจุดเริ่มต้นในการที่ทำให้เขาได้กลับมาเป็นนักแสดงเป็นดาราที่มีชื่อเสียงอีกครั้งหนึ่งอันนั้นเป็นสิ่งที่เราภูมิใจมากแล้วก็หลังๆนะฮะหลังจากนางนาค เมฆเขาก็ไปเล่นเรื่องอื่นเต็มไปหมดเลยนะเราก็คอยชื่นชมเขาโทรศัพท์ไปบอกว่าพี่ดูแล้วนะมันอย่างนั้นอย่างนี้ก็พูดคุยกันเขาก็ถามว่า พี่วิจารณ์หน่อยสิมันเป็นยังไงอะไรอย่างนั้นมันก็เป็นความภูมิใจของเรานะฮะที่เราได้เป็นส่วนหนึ่งในการที่จะขับเคลื่อนทำให้น้องคนนี้ประสบความสำเร็จ
แล้วถ้าในฐานะผู้กำกับอะครับวงการบันเทิงต้องสูญเสียนักแสดงที่มีฝีมือตรงนี้เรามองยังไงบ้างครับ
เป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างที่บอกฮะผมว่าเมฆยังสามารถทำงานได้อีกเยอะนะฮะความสามารถเขาพลังในชีวิตของเขาเขาวิ่งตลอดเขาออกกำลังกายตลอดเวลานะฮะเพื่อจะให้ตัวเองแข็งแรงเพียงพอที่จะทำหลายสิ่งหลายอย่างได้ในชีวิตในโลกใบนี้นะครับก็ เสียดายอย่างยิ่งเสียดายอย่างยิ่งเขาน่าจะได้ ทำงานในวงการบันเทิงต่อไปเรื่อยๆครับ
อย่างเมื่อกี้ได้ไปบอกเขาไหมครับตอนรดน้ำศพ
บอกครับบอกเรียบร้อยแล้ว
บอกว่า
ก็อันดับแรกก็คือ ก็อยากให้น้องไปสู่สุคติพักผ่อนอย่างสงบนะครับแล้วก็ บอกว่าถ้ามีอะไรที่เราเคยล่วงเกินไปอะไรก็ตามเนี่ยขอให้อโหสิกรรมกันแล้วก็ขอให้น้อง หลับอย่างสบายครับ
พี่อุ๋ยคิดว่าถ้านักแสดงรุ่นใหม่จะเอาพี่เมฆเป็นตัวอย่างควรจะเอาตัวอย่างในเรื่องไหน
คือเมฆเป็นคนที่อย่างที่บอกฮะความตั้งใจในการทำงานเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญวินัยในการทำงานเป็นเรื่องสำคัญสำหรับนักแสดงทุกคนแล้วถ้าทุกคนมีความตั้งใจได้เหมือนอย่างที่เมฆเขาตั้งใจนะฮะมีอะไรก็พูดคุยกันสอบถามกันอยู่ตลอดเวลาใส่ใจกับการทำงานนะฮะแล้วก็ทุ่มเท แรงกายแรงใจนะฮะอย่างได้อย่างคุณเมฆวินัยไกรบุตรเนี่ยก็ถือว่าน่าจะเป็นนักแสดงที่มีคุณภาพครับ โอเคขอบคุณมากครับ
ขอบคุณนะคะพี่อุ๋ยค่ะขอที่เชิญนะคะพี่อุ๋ย